อุซเบกิสถาน หนึ่งในประเทศจากเอเชียกลาง เป็นประเทศหนึ่งที่คนไทยไม่ค่อยรู้จักกัน เพราะตั้งอยู่ในพื้นที่สหภาพโซเวียตและอยู่ในภูมิภาคเอเชียกลางที่ไม่ค่อยมีบทบาทสำคัญในหน้าข่าวต่างประเทศ อย่างไรก็ตาม ประเทศนี้กลับมีความน่าสนใจที่ถึงแม้จะไม่มีรากเหง้าทางวัฒนธรรมที่ไม่ซ้ำใคร แต่ด้วยเหตุที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ทางแพร่งของอาณาจักรใหญ่โดยรอบ และตั้งอยู่บนเส้นทางสายไหม ก็ได้ทำให้วัฒนธรรมของพวกเขาเป็นลูกผสมที่กลายเป็นอัตลักษณ์อย่างหนึ่งไป แต่ความเป็นมาของอุซเบกิสถานจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนี้กันครับมีการค้นพบโครงกระดูกมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ในพื้นที่อุซเบกิสถานอายุกว่า เจ็ดหมื่น ปี แต่คนกลุ่มแรกที่ได้ชื่อว่ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่แถบนี้คือชาวไซเทียน ซึ่งเป็นชนเร่ร่อนขี่ม้าพูดภาษาตระกูลอิหร่าน และมีถิ่นกำเนิดในยูเครนและตะวันตกเฉียงใต้ของรัสเซียในปัจจุบัน ต่อมามีอารยธรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่ได้แก่แบคเทียและซอกเดีย ทั้งสองเป็นอาณาจักรของคนที่พูดภาษาตระกูลอิหร่านเช่นกัน และนับถือศาสนาโซโรแอสเตอร์ ต่อมาสองอารยธรรมนี้อยู่ในการปกครองของจักรวรรดิอะคิเมนิดจากเปอร์เซีย ในยุคก่อนคริสตกาลยังมีเหตุการณ์ทูตจางเชียนแห่งราชวงศ์ฮั่นมาเปิดเส้นทางสายไหมไปถึงจีน รวมถึงการค้นพบชาวเย่ฉือ นอกจากนี้ยังมีการตั้งเมืองสำคัญสำคัญในอุซเบกิสถานอย่างบุคาราและสมาคาร ซึ่งเป็นเมืองสำคัญบนเส้นทางสายไหมด้วย สำหรับเมืองบุคารานี้เป็นเมืองที่ปรากฏในมหากาพย์ชานาเม่ของอิหร่าน และเกิดขึ้นในยุคที่เปิดเส้นทางสายไหมแล้ว ส่วนในทางโบราณคดีชี้ว่าเมืองนี้กำเนิดขึ้นในช่วงประมาณ ห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล และเกิดขึ้นในส่วนของอาร์คแห่งบุคารา ซึ่งเป็นป้อมปราการของเมืองที่เป็นส่วนแรก ต่อมาในช่วง สามร้อย ปีก่อนคริสตกาล กองทัพมาซิโดเนียของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช ยกมาพิชิตอาณาจักรเปอร์เซีย รวมถึงพื้นที่แบคเทียและซอกเดีย หลังจากอาณาจักรนี้แตกออกเป็นเสี่ยงๆและซอกเดียก็กลายมาเป็นอาณาจักรของตนเอง บางทีเรียกอาณาจักรกรีกแบคเทีย เป็นอาณาจักรที่มีพระเจ้ามิลินนั่นเอง หลังจากยุคอาณาจักรกรีกแบคเทียได้เข้าสู่ยุคจักรวรรดิกุสานะ ซึ่งเป็นอาณาจักรของชาวเย่ฉือที่จางเชียนไปพบ โดยเย่ฉือเป็นคนพูดภาษาตระกูลอินโดยูโรเปียน แปลว่าไม่ใช่กลุ่มเดียวกับตระกูลภาษาอิหร่านก่อนหน้านี้ อาณาจักรนี้มีกษัตริย์ที่มีชื่อเสียงเช่น พระเจ้ากนิษกะในยุคอาณาจักรกรีกแบคเทียและจักรวรรดิกุสานะ เป็นยุคที่ได้รับอิทธิพลจากศาสนาพุทธที่อยู่ในพื้นที่ที่มาตั้งแต่ยุคพระเจ้าอโศกมหาราช ผสมกับวัฒนธรรมกรีกที่เข้ามาภายหลัง เกิดเป็นศิลปะคันธาระขึ้น และศาสนาพุทธผสมกรีกสไตล์นี้เอง ถูกส่งต่อไปยังจีนและญี่ปุ่นต่อไป ปัจจุบันยังคงหลงเหลือสถานที่เกี่ยวกับศาสนาพุทธอยู่ในเมืองเตอร์เมส ที่เป็นอดีตเมืองหลวงของแบคเทียด้วยหลังจากยุคของอาณาจักรกรีก ได้เข้าสู่ยุคอาณาจักรของชาวอิหร่านอีกครั้งซึ่งได้แก่จักรวรรดิพาเทียนและจักรวรรดิซัสซานิด กลุ่มคนที่เข้ามาแทนที่ซัสซานิดคือกลุ่มชนเร่ร่อนเตอร์กิกต่างๆ ซึ่งเตอร์กิกนี้เป็นคำรวมๆใช้เรียกกลุ่มชาติพันธุ์ภาษาในเอเชียและยุโรป ส่วนเติร์กที่อาศัยอยู่ในตุรกีเป็นส่วนใหญ่นั้น เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเตอร์กิกนี้ ดังนั้นจึงถือได้ว่าคนเตอร์กิกจากเอเชียกลางกับเติร์กจากตุรกีเป็นกลุ่มคนที่เกี่ยวดองกันแม้จะอยู่ห่างไกลกันมาก กลุ่มคนเตอร์กิกที่เข้ามาจะกลายมาเป็นประชากรส่วนใหญ่ในอุซเบกิสถานแทนชาวอิหร่านนับตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเอ็ด ก่อนจะเข้าสู่ยุคอิสลาม ซึ่งมีการเผยแพร่พร้อมกับการขยายอาณาจักรอิสลามมายังเอเชียกลางในช่วงศตวรรษที่ เจ็ด พร้อมกับตั้งจักรวรรดิซามานิด ทำให้ศาสนาอิสลามกลายมาเป็นศาสนาหลักในพื้นที่สืบมาจนถึงปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม วัฒนธรรมในพื้นที่ยังคงผสมผสานแบบเปอร์เซียที่อยู่มาก่อน โดยที่ตั้งของบุคลานี้เป็นเมืองบนเส้นทางสายไหม จึงทำให้ยังเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนศิลปวิทยาการ จึงเป็นที่กำเนิดของนักวิชาการมุสลิมคนสำคัญหลายๆคนในยุคทองของอิสลาม รวมทั้งแอวิเซนนา ที่เป็นปราชญ์ด้านการแพทย์ที่ดังไปถึงโลกตะวันตกนั่นเอง ล่วงเลยมาถึงศตวรรษที่ สิบสาม เจงกิสข่านนำทัพม้ามองโกยาตาเข้ายึดเมืองพื้นที่เอเชียกลาง รวมถึงอุซเบกิสถาน ทำให้พื้นที่แถบนี้ได้รับผลกระทบทั้งการถูกฆ่าฟัน หรือทำลายเมืองให้ได้รับความเสียหายอย่างหนักหลังจากเจงกิสข่านเสียชีวิต และจักรวรรดิมองโกลแตกออกเป็นส่วนๆ ส่วนเอเชียกลางได้อยู่ในมือของลูกชายคนที่สองของเจงกิสข่าน แต่ต่อมาได้สูญเสียอำนาจให้กับผู้นำท้องถิ่นชื่อติมู ได้ก่อตั้งอาณาจักรเรียกว่าจักรวรรดิติมูริดช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบหก ซึ่งกษัตริย์ติมูนี้เป็นกษัตริย์ที่มีชื่อเสียงในด้านฝีมือการรบ สามารถขยายอาณาเขตไปได้กว้างไกล ตั้งแต่เอเชียกลางไปจนถึงอินเดียและตะวันออกกลาง และกลายเป็นผู้นำมุสลิมที่ทรงอำนาจมากที่สุดในยุคนั้นนอกจากนี้พระองค์ยังได้รับขนานนามว่าเป็นมหาผู้พิชิตเผ่าเร่ร่อนคนสุดท้าย ผู้อ้างสิทธิ์เป็นทายาทของเจงกิสข่านผ่านบิดา ราชวงศ์ติมูริดยังมีความสำคัญในการอุปถัมภ์ศิลปวิทยาการจนเกิดการฟื้นฟูศิลปวิทยาการติมูริด นับเป็นการรื้อฟื้นศิลปะแบบเปอร์เซียครั้งสุดท้าย และยังเป็นต้นราชวงศ์โมกุลในอินเดียอีกต่อหนึ่งด้วย อย่างไรก็ตาม เมื่อเวลาผ่านไปจักรวรรดิติมูริดได้อ่อนแอลงจากความขัดแย้งภายใน ชาวอุซเบก ซึ่งเป็นเผ่าเตอร์กิกเร่ร่อนเผ่าหนึ่งได้เข้ามาชิงพื้นที่ในเอเชียกลางไปได้ และแน่นอนว่าคำว่าอุซเบกนี้เป็นที่มาของชื่ออุซเบกิสถานในปัจจุบันนั่นเอง ชาวอุซเบกมีไปตั้งรัฐข่านบุคลา รัฐข่านคีวา และรัฐข่านโกกร ทั้งหมดเผชิญกับปัญหาความขัดแย้งภายใน การรุกรานของชนเผ่าเร่ร่อนทางเหนือ และการทำสงครามจนตกเป็นเมืองขึ้นของเปอร์เซียทางใต้ ช่วงนี้การค้าบนเส้นทางสายไหมยังลดลงด้วย เพราะชาติตะวันตกเลือกการค้าทางทะเลแทน ทำให้พื้นที่เอเชียกลางยากจนลง สุดท้ายในศตวรรษที่ สิบเก้า พื้นที่อุซเบกิสถานจึงกลายเป็นเมืองขึ้นของจักรวรรดิรัสเซีย ซึ่งต้องการพื้นที่เพาะปลูกฝ้ายซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจ การได้พื้นที่ส่วนนี้ทำให้รัสเซียเกิดขัดแย้งกับอังกฤษที่เข้ามาควบคุมอินเดีย พื้นที่เอเชียกลางจึงเป็นพื้นที่ทำสงครามเย็นระหว่างสองมหาอำนาจที่เรียกว่า Great Game การเข้ามาของรัสเซียยังมีผลทำให้การปลูกฝ้ายเพิ่มขึ้น ตามมาด้วยการทางรถไฟที่มีการขนชาวรัสเซียเข้ามาในพื้นที่ และหลังการปฏิวัติรัสเซีย รัฐบาลคอมมิวนิสต์ได้สั่งเพิ่มการผลิตฝ้ายในพื้นที่เอเชียกลาง ซึ่งส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก เมื่อเข้าสู่ยุคสหภาพโซเวียต มีการขีดเส้นแบ่งประเทศใหม่ด้วยโจเซฟ สตาลิน ซึ่งแบ่งเอเชียกลางออกเป็นห้าประเทศตามเชื้อชาติใหญ่ๆ รวมทั้งอุซเบกิสถาน นับเป็นการแบ่งประเทศตามแนวคิดชาตินิยมที่ไม่เคยมีมาก่อนในเอเชียกลาง การแบ่งนี้นับว่าเป็นการสร้างความขัดแย้งในหมู่ชาติเอเชียกลางทั้งห้า และอาจมองได้ว่านี่คือสไตล์แบ่งแยกและปกครองคล้ายๆกับการที่เกิดขึ้นในอินเดีย อุซเบกิสถานผ่านช่วงเวลาเดียวกับประวัติศาสตร์โซเวียตอื่นๆ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสอง ประชาชนถูกเกณฑ์ไปรบให้กับรัสเซียเช่นเดียวกับชาติอื่นๆ ผ่านการกวาดล้าง Great Purge ในยุคสตาลิน และมีการย้ายโรงงานจากยุโรปมาลงในพื้นที่ช่วงสงคราม การเข้ามาของคนงานโรงงาน อีกทั้งนโยบายของสตาลิน ที่ย้ายคนที่อาจเอาใจฝักใฝ่อักษะมารวมกันในอุซเบกิสถาน รวมทั้งชาวเกาหลี เชเชน และตาตาไครเมีย แม้หลังการเสียชีวิตของสตาลิน จะมีการแต่งตั้งผู้นำที่เคยถูกกวาดล้างกลับมาใหม่ แต่นโยบายรับวัฒนธรรมรัสเซียยังคงเป็นเงื่อนไขในการกลับมาเข้ารับตำแหน่งในรัฐบาล นอกจากนี้อุซเบกิสถานยังมีผู้นำที่ขึ้นชื่อเรื่องการแบ่งพรรคแบ่งพวกจากเผ่าต่างๆ ในช่วงปลายยุคโซเวียต มีการกวาดล้างผู้นำอุซเบกิสถานในข้อหาคอร์รัปชัน แต่กลับทำให้แนวคิดชาตินิยมอุซเบกรุนแรงขึ้นแทน ซึ่งผสมลงกับการบังคับผลิตฝ้ายขนาดใหญ่ การกดขี่วัฒนธรรมแบบอิสลาม การขาดการลงทุนเพื่อหางานให้กับประชากรอุซเบกที่เพิ่มขึ้น บวกกับการเลือกปฏิบัติต่อทหารเกณฑ์อุซเบกในกองทัพโซเวียต หลังอุซเบกิสถานได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ได้ประธานาธิบดีคนแรกชื่ออิสลามคาริมอฟ ทางการได้ใช้นโยบายยกชาติพันธุ์อุซเบกเป็นใหญ่ ทำให้ชนกลุ่มน้อยหลายกลุ่มอพยพออกไปกันมาก นอกจากนี้รัฐบาลชุดใหม่ที่เป็นชุดเดิมในช่วงปลายยุคโซเวียตยังปกครองประเทศแบบเผด็จการ และกดขี่ประชาชนคล้ายเดิม แต่ต้องผ่อนลงบ้างเพื่อดึงดูดการลงทุนจากตะวันตก หลังจากคาริมอฟเสียชีวิตในปี สองพันสิบหก ซับแกนมิซิโยเซฟ ได้เป็นประธานาธิบดีสืบต่อมา เขาได้มีการเพิ่มสิทธิเสรีภาพ เปิดเสรีเศรษฐกิจและปรับปรุงความสัมพันธ์กับชาติตะวันตก แม้ว่านักวิจารณ์จะยังบอกว่าเขายังเป็นเผด็จการอยู่มากก็ตาม และทั้งหมดนี้คือประวัติศาสตร์อุซเบกิสถาน ประเทศหนึ่งในเอเชียกลางที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง The Wild Chronicle ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ